No, I'm not alone. I know I'm not alone.
โอเคนะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็จะมา มันให้กบ มันให้ล็อกอินกบนะวันนี้ได้กบ8ดาวซูเปอร์ลีโอนาร์ด8ดาว1ตัวนะครับ ก็ของฟรีอ่ะดีอ่ะ ของฟรีมันก็ดีอยู่แล้วนะเดี๋ยวไปดูในทีมกันเลยว่า มีกบอยู่เท่าไหร่นะฮะ ก็ เก็บสะสมมานานไม่ได้สะสมดิซื้อมานะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับเราเอาไว้ใช้กับตัวใหม่ในเดือนหน้าครับเดือนเมษายนนะครับเนี่ยก็มีกบอยู่เท่านี้แหละครับกบแดง8ดาว1 2 1 2 3 4 5 6 7กบอันต้าไม่เกี่ยวมีอยู่7ตัวนะครับ เอาไว้ขึ้นเป็นอันต้า ตัวเดือนหน้าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแค่นั้นนะครับ มาอัดป้อมครับสักหน่อยครับสัก5ไม้แก้แค้นเลยนะครับอ่ะ เพื่อความมัน ของท่านผู้ชมนะครับอ่ะดูกันเลยครับ ก็มาถึงก็ปล่อยโมลี่รันนะครับแล้วก็ชูครับ รอสักครู่ เท่านั้นเองนะครับอีกไม่นานก็คงจะแตกนะครับอ่ะ ปั๊บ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 แตกหรือไม่แตกหรือไม่โอ้โหโอ้โห แตกป่ะโอ้ยแตกครับ <laughs> แตกนะครับ เห็นไหม ยังอัดป้อมได้อยู่นะครับใครที่ว่าอัดไม่ได้ คิดใหม่นะครับคือจะอัปเดตมายังไงผมก็อัดได้อยู่ดีครับอัปเดตมาเลย จะอัดให้ดูนะครับ <coughs> ขอไปครับเสียงเปลี่ยน <laughs> มารอดูอีกครับ กดพายุไปครับจะพัดกลับหรือเปล่าไม่พัดกลับนะครับก็ปล่อยไปแบบสบายๆครับ แล้วก็รอ แตกปะวะแตกปะวะแต่ว่าเฮ้ยโอ้โหมึงจะใช้โล่ทำไมวะเนี่ย ดูนะครับ แตกครับ สุดยอดจริงๆครับตัวอัดป้อม ใครยังไม่ดู คลิปอัดป้อมนะครับไปดูกดที่มุมขวาบนนะฮะเห็นไหมนั่นแหละตรงนั้นแหละไปกดเลยกดกดกดนั่นแหละ นะครับอ่ะมาดูครั้งที่3ครับ โอ้ย คือแบบชิลมากนะครับกับการอัดป้อมเนี่ยคือเราไม่ใช่สายยืนครับเราเป็นสายอัดป้อมนะครับ ใครเป็นสายอัดป้อมฮะคอมเมนต์ลงด้านล่างครับเรามันสายเดียวกันนะ ว่าจะทำคลิปสอนเกียร์ฟรีอัดป้อมอยู่นะครับต้องรอนะครับ อ่ะต้องรอนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปเกียร์ฟรีอัดป้อมต้อง ขอให้รอนะครับอีกไม่นานนะครับอ่ะตุ๊บอุ้ยแตกอีกแล้วนะครับสุดยอดจริงๆครับแตกในเลย อ๋อ <laughs> <coughs> มาดูไม้ที่4ไม้ที่4นะครับ ก็คงจะชิวๆนะครับกับการอัดป้อมผมมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับเรื่องอัดป้อม ไม่เคยพลาดนะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปอัดป้อมบ่อยๆนะครับช่วยโปรดคอมเมนต์นะครับผมไม่รู้นะครับว่าอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนนะครับคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าชอบอัดป้อมหรือชอบแนวไหนนะครับ ครับโอ้เดี๋ยวรอสักครู่โอ้แตกอีกแล้วคือมันแตกง่ายอ่ะแบบ <laughs> ไม่เชิงว่าโหดนะครับไม่ได้ว่าตัวเองโหดนะครับแต่ว่ามันแตกง่ายนั่นเองนะครับ นี่คือป้อมอันตราแล้วนะ เดี๋ยว คือจะโดนพายุสวนยังไงผมก็อัดแตกอยู่ดีนะครับ โอ้ยแม้แชมเปญก็ยังยิงไม่โดนนะเพราะว่า skill ชูนี่มันเทพจริงๆนะครับอ่ะ ดูนะครับ เดินมาถึงหน้าป้อมนะครับหนึ่งโอ้โดนกดโล่นะครับถ้าโล่หายเนี่ยผมว่าเรียบร้อยแน่นอนนะครับไม่เชื่อลองดูครับ ใช่หรือเปล่าใช่ครับ แตกครับ โหดจริงๆครับสุดยอดนะครับในการเล่นเกมนะครับอย่าลืม add ไลน์ผมมาได้ครับมีอยู่ใต้คลิปนะครับไลน์ผมอยู่ใต้คลิปนะครับถ้าอยากเป็นเพื่อนผมก็ add มาได้เลยนะครับเอาละครับแค่นี้ คลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก็แค่มารับกบให้ดูแล้วก็อัดป้อมนิดหน่อยนะครับ ก็อยู่ลีกต่ำนะครับไม่ได้ขยันเล่นเท่าไหร่นะครับกับ PVP นะครับเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับ กับ PVP นะครับเดี๋ยวใครอยากรู้เทคนิคการอัดป้อมแบบเกียร์ฟรีก็กดติดตามและกดกระดิ่งรอเลยนะครับเดี๋ยวจะทำมาให้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกด กระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ